พอมันเป็นเรื่องนิทานพันดาวมันคือเรื่องเล่าของการให้โอกาสเป็นโอกาสที่สองของ
ครับ
ครับ
ชีวิต ลองให้ wrap up ชีวิตของแต่ละคนในจนถึงวัยเนี้ยครับ ถ้าวันหนึ่งอยากเล่านิทานเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองให้ลูกหลานฟัง อยากหยิบ moment ไหนในชีวิตขึ้นมาเล่าเพราะอะไร
เราเราเล่าได้ก่อนเลยเพราะว่าเราจะทำให้คำตอบเนี่ยไม่ซีเรียส
โอเคได้
เซตมาตรฐานไว้ก่อน
เราอยากกลับไปเล่าช่วงชีวิตตอนม.ปลาย
อืม
อืม
ให้ให้ให้ตัวเองหรือให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่ามันเป็นช่วงที่โรแมนติกที่สุดในชีวิตเลย
อืม
โอ้ย
ครับ
อยากกลับไปบอกมันว่ากูมาไกลถึงตรงนี้แล้วนะ
ว้าเอ๊ะมันเป็น inner ไหนนะ
ไม่ก็แบบเฮ้ยวันที่เราเคยคุยกันอ่ะวันนี้เราเดินมาทางที่เราไม่ได้เดินหลงทางเลยนะเราเดินมาเรื่อยๆมันช้า
อ่า อืม
อืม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 
หน่อยแต่เราเดินมาใกล้จะถึงจุดที่เราเคยบอกกับเธอเอาไว้นะเว้ยอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นช่วงโมมชีวิตที่โรแมนติกดีก็คงคงเอาชีวิตช่วงนั้นมันเล่าเป็น
อืมโอเค
นิทานครับ
งั้นผมผมขอเสริมนิดถ้างั้นถ้านี้มันเป็นนิทานนะนิทานเรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่าอะไรฮะ
เออโห
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ว่ามึงจะเดินช้าหรือเดินเร็วหรือเดินออกนอกเส้นทางบ้างแวะบ้างอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่หยุดเดินวันหนึ่งจะถึงแน่นอน
อืม
ครับ
โอ้ย
และนี่คือคุณออฟ นพณัชครับ
โอ้โหมาดีขนาดนี้
โอ้โหคนอื่น
โอ้
ไม่ไม่จริงๆ
ตายเลยนะ
ไหนบอกว่าตอบแบบไม่ซีเรียสไง
ไม่ซีเรียส
เรียอยู่นะ
เมื่อกี้มันก็เข้ม
จริง
พี่
ไม่ซีเรียสแค่เสม็ดคำเดียวอะ
ข้นอยู่นะ เอาใครก่อนดีครับ
<coughs> ผมก่อนก็ได้ครับ
โอเคมาครับเอิร์ธ
ผมอยากเล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวผมนี่แหละ
ช่วงไหน
ผมได้ยินมือถือในกระเป๋าตัวเองสั่นมา ผมก็รับรับมือถือปกติ แล้วพี่สาวบอกว่าแม่ผมป่วยเป็นมะเร็งนะนั่นแหละโลกทั้งใบมันหยุดหมุนเลย ตอนนั้นผมจะไปดูหนังกับเพื่อน ผมบอกว่าเพื่อนกูไม่ไปละ กูขอกลับบ้านดีกว่า ไปหาแม่ ก็โดยที่ผมบอกตั้งแต่ต้นรายการว่าผมไม่ค่อยสนิทกับแม่ ไม่ค่อยสนิทกับพี่สาว แล้วมันในระยะในการเดินทางกลับบ้านไปเนี่ย ผมคิดตลอดว่าทำไมวะทำไมเราตอนอยู่ด้วยกันทำไมเราไม่ทำไม่ทำสิ่งดีๆต่อกัน ไม่พูดคุยกัน ไม่ปรึกษากันในเรื่องต่างๆทำไมเราต้องมาเห็นค่าในตอนที่เขากำลังจะจากไปครับ เรื่องนี้มันก็ทำอยากให้ทุกคนได้คิดแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆว่า ถ้ามีคนรอบข้างอยู่รอบข้างเราในครอบครัวหรือว่าเพื่อนอย่างเงี้ยฮะอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของคนรอบข้าง แล้วก็รักเขามากๆ
ครับและนี่คือเอิร์ธธีรพัฒน์ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เยี่ยม
เอาล่ะทำไมต้องเป็นคน <laughs> เอาของผมเป็นเรื่อง soft ๆแล้วกัน คือต้องบอกก่อนว่าผมกับครอบครัวผมเป็นเอ่อพ่อแม่พี่อะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเราอบอุ่นนะความอบอุ่นที่แบบผมได้รับความรักมาโดยตลอดผมโดนกอดโดนจูบโดนบอกรักตลอดเนี่ยมันบางครั้งมันทำให้เรามองข้าม
อืม
จนเข้ามัธยมต้นครับด้วยความที่เราเริ่มโตเริ่มเป็นวัยรุ่นเราก็เริ่มติดเพื่อนเริ่มมีแฟน <laughs> พอเราเริ่มแบบมีโลกส่วนตัวเราอยู่ห้องคนเดียวเล่นคอมเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราโดนทิ้งผมห่างกับครอบครัวมาแล้วผมก็ไม่รู้ผมจะไปคุยกับใครแล้วมันมีวันหนึ่งที่แบบแล้ววันหนึ่งผมก็เดินเข้าห้องกินข้าวแล้วก็ไปนั่งร้องไห้นั่งร้องไห้ปุ๊บพี่สาวกับแม่ก็เดินมาแล้วก็แบบเป็นอะไรแล้วผมก็เลยเล่าให้ผมผมโดนทิ้ง เขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรต่อให้แบบคนทั้งโลกนี้จะไม่มีใครรักมิกหรือว่าแบบใครจะเกลียดมิกแต่แบบแม่กับพี่ก็รักมิกตลอดแล้วก็จะรักมิกตลอดไป
ปรบมือครับมิกซ์สหภาพครับ ชื่อเรื่องนิทานว่าฉันนั่งร้องไห้ในโต๊ะกินข้าว ได้ไหมอันนี้ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
เรื่องพี่เรื่องอะไรดีชื่อเรื่องอะไร
อดีตรักมสาม
เอ้ยอดีตรักมสาม